สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ออกบ้านถ้ำกลางบรรยากาศฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยตกแล้วก็มีว่าหันพี่น้องลิ้นน้อยนึงแล้ว มื้อนี้มาหากินทางอำเภอหนองเรือเด้อพี่น้องครับ ได้ข่าวเพิ่นว่ามีฟาร์มควายงามขนาดใหญ่อยู่นี่ก็ มันน้ำหาเห็นแล้วล่ะครับแต่ว่า ผู้ดูแลเราอยู่อยู่แต่ว่าเจ้าของ ผู้บุกเบิกแท้ๆน่ะเราบ่อยู่แล้วเด้อพี่น้องกันสิมาไทย พ่อเฒ่าแล้วนี่ล่ะครับไปให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งพ่อเฒ่าคือพ่อคือตา
พอ
พ่อแท้ๆนี่แหละครับ <laughs> เจ้าของร้ายไงนี่ล่ะเนาะตาเนาะเอาก่อนอื่นไปรู้จักกับตาเจ้าของแล้วก่อนตาสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ตาแนะนำซื้อให้เพิ่นรู้จักเนี่ยซื้อซื้อ
ตาหนุเกณฑ์ถาวงกลาง
ตายังก็
ตาหนุเกณฑ์ถาวงกลาง
ตาหนูเกณฑ์ บ้านยังตา
บ้านนาวา
บ้านนาว่าตำบล
ตำบลบ้านเมง
ตำบลบ้านเมง
อำเภอหนองเลีย
อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นเขาเนี่ยเนาะตาเนาะเป็นเจ้าของฟาร์มเอียงตาไม่ซื้อฟาร์มบ่ครับเนี่ย
เออ บ่
บ่ทันตั้งเลยติ
บ่ทันตั้ง
โอ้แต่ว่าควายเบิ่งผมเบิ่งแล้วมีแต่โตเกรดพรีเมียมผมได้เนาะตาแม่นบ่
เออแม่น
สายแบบพัฒนาแล้วแม่นบ่ตา
ครับ
อืมตอนนี้มีควายจากตัวครับ
ตั้งหน่อยตั้งใหญ่สิบห้าตัว
ปาสิบห้าตัวเป็นเป็นแม่โลกแม่พันธุ์นี่เดี๋ยวจากตัว
แม่พันธุ์เจ็ด
เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใส่ตัวหนึ่งอยู่ให้โอ้หุ่นนอนอยู่หุ่นเนาะ
เออ
โอ้น้องนั่นก็เป็นลูกเพิ่น
ลูกนั่นก็เป็นลูก
แสดงว่าทายาทนี่มีแต่เล่าดีๆทั้งนั้นล้วนเนี่ยตาแม่นบ่
เออ นี่ก็ ดาวเหนือ
โอ้ลูกดาวเนี่ยก็มี
ปังเก้าเจริญ
ลูกปังก็มี พี่น้องขันเมื่อจังใดก็
โอ้เบิ่ม
ขันเมื่อจังใดก็ขออภัยหลายๆเนาะตามันครึ้มฝนเนาะ
เออมันคือฝน
แต่ว่า มาจุดเด่นเป็นตัวเลขนี่ตัวตัวแรกนี่เนี่ยตาพระเอกประจำคอกทีเนี่ย
พระเอกประจำคอก
อืมเพิ่น
ชื่อหง
เพิ่นซื้อหยังก็
ชื่อหง
บักหง
เออ
เพิ่นอายุหลายปานใดตาตัวนี้
นี่อายุปีโอ้สองปี
สองปี
จักเดือนล่ะคือบ่ได้ดอกเดือนมันน่ะ
โอ้เพิ่นเป็นทายาททั้งใดตา
ปัง
พี่น้อง
ถ้าญาติปัง
หน้าเพิ่นอยู่ทั้งพุ่นนะพี่น้อง <laughs> เพิ่นบ่ยอมยืนในโชว์โตเบิ่งเลยโอ้ท่านได้ผสมในคอกนี่บ่ตา
ได้ผสมอยู่
ผสมเราหรือ
เออ
โอ้พอผสมสดได้แล้วเนาะสองปีเนาะตา
เออพูนอยู่
โอ้หน้าตาขี้รอเถอะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปไถ่ทั้งหน้าให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เพิ่นสูงหลายบนในตาวัดจากเที่ยวบ่หน่อย
บ่ทันได้ว่าจักเที่ย
ตาย แต่ว่าหน้าทางดังคมใหญ่อลาดเลยเนาะ ตาเอื้อนให้เพิ่นลุกโชว์หุ่นเบิ่งด้วยตา
ลูกมาหงหง
โอ
ลุกลุก้
ไอ้เจ้าหงนี่กินแล้วนอนยิ้มปุ้ยๆแม่พี่น้องบ่ยอมลุกเลยครับนี่ ปุ่นน่ะเบิ่งดูครับปุ่นน่ะ เจ้าหงพนาเดี๋ยวเบิ่งตาแล้วสิไป
ตะเกามันคือเห็นคนมาคือลูกตึงตั้งเลย
เต้ มื้อนี้เพิ่นกินอิ่มแล้วไปเล่นขี้ตมมาพอแห้งก็ด้วนเนี่ยแม่นบ่ตา
ปล่อยออกไป
อืม
ไปลุกลุก
บ่ลุกเลย
ลุกดู ให้เพิ่นเบิ่งดูลุก
โอ้
ลาลุกลุก
<laughs> อยากโชว์ความรอให้ท่านผู้ชมเบิ่งแบบเบิ่งพี่น้องหน้าตาอู้ยแข้งขามาเต็มเลยด้วยเนี่ยเนาะตา
เออ
ปาดโถปาดโถบ่ธรรมดาตัวนี้เสียวไว้เป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มติตาบัดเนี่ย
เออ
ตายตายมาตัวใหญ่เบิ่งหน้าเพิ่นด้วยพี่
ไอ้ลุกลุก ตะเกามันคือลุกตึงตังโดดคนมาไม่ลุกกันน่ะ
บ่อยากโชว์บ่อยากเป็นพระเอกด้วยนี่แม่
ห้อย
พุ่นน่ะเบิ่งหน้าเพิ่นด้วยพี่น้องโอ้โหหน้าโนหน้าโหนกหน้าใหญ่รอเราเอาการกันนะ
เอาลุก ตะเกามันคือลุกตึงตังโดด
เพิ่นบ่อยากโชว์ก็สร้างเพิ่นทอตา อืม เดี๋ยวเขาก็เบิ่งภายนอกนี่ละมีควายทั้งหมดสิบห้าตัววะติ
อืม
แล้วแม่แม่โลกแม่เข้าแม่ดังเจ้าเดตาตัวใดบัดนี้
มูนี่ร้านเนี่ยแม่นี่ก็ไม่อัน
ที่โอ้มีแต่แม่ใหญ่ๆความสูงของ
ลูกลูกอีเด่นบ่ตองอ่ะ
นี่บัวตอง
เออเฮ้ย
สร้างเพิ่นสร้างเพิ่นว่าตาโอ
ลูกเออเอ็นี่ลูกลูกงาอยู่น่ะ
้ ตาแต่ละตัวนี่ความสูงประมาณเท่าไรเนี่ยเอาตาของเจ้านี่
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบขึ้นไปแล้วเนาะในคอกนี่เนาะ
เออ
ฮะ <laughs> เอาแท้แล้วตัวนี้ <laughs> พ่อคนแปลกหน้าบ่ได้ แม่พันธุ์เราก็คัดสรรมาเป็นทายาททั้งใดแน่แม่นบ่ตาเนี่ย
เออ
ลูกมีเรามีก่อพัฒนามาแล้วทั้งนั้นล่ะ ก็ยืนอยู่ซื้อก็ได้ตาบ่ต้องย่างดูดอก เดี๋ยวผมสิย่างเองเจ้าเว้ามันได้ยินคือเก่าหรือไหม พระเอกนี่เนี่ยบ่ยอมลุกอย่างแท้เลยพระเอก
ลูกลูก
อันนี้ก็แม่บัวตองว่าติ ระดับมีแต่งามๆเนี่ยพี่น้องแต่ว่าเราออกแบบฟาร์มแบบจังใดบ่พี่น้องทางย่างกับบ่มี <laughs> แม่แรกนี่ซื้อบัวตองติตา
เออ
มันเป็นลูกเต้าเล่าทั้งใด
มันมาแต่ผุนละทาง
ว่าคนทางดังเปิดเปิด
ทางน้ำพองผุนละ
โอ้มาทางน้ำพอง แม่ที่สองนี่เดตาเพิ่นซื้อหยัง
อันนั้นนี่
แม่นี่สมน้อยก็มูเนาะแม่นบ่
เออแม่นี่มันแม่มันขายหนีแล้ว
โอ้
ต่อแม่มันไง
โอ้แม่มันใหญ่อยู่
เออแผ่นทองซื้อมันอ่ะ
อันนี้รุ่นลูกมัน
ซื้อว่าแผ่นทอง
แล้วแม่ใหญ่ๆตันๆอยู่ข้างกันนี่เดตาซื้อหยังเนี่ย
นั่นซื้ออ้ำ
โอ้มีโตใหญ่แต่พี่น้องนี่แม่ ลูกเพิ่นคือบ่มาอยู่ในคอกน้ำมาตาตัวใดแม่ใดลูกใดนี่ เบิ่งพี่น้องฝนตกเสาใหม่ๆเด้อครับเพิ่นก็มีแปลงหญ้าเขียวดีดีเด้อพุ่นน่ะ อยู่ใกล้ๆถนนใหญ่นี่แหละครับอยู่หลังลงอวนนี่แหละพี่น้องบ้านเราอะ แต่ว่าเราว่าเราอยากมีตัวขายอยู่แต่เจ้าของเราบ่อยู่กับเราสิขายตัวใดบ่พี่น้องผมก็ถ่ายบรรยากาศนี่พ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมได้รับชม อีกสองแม่นึงพุ่นเด้ตาพุ่นใหญ่คือกันตินะ มีแต่ใหญ่ๆพี่น้อง มาเบิ่งรุ่นแม่แล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรุ่นลูกรุ่นทายาทเพิ่นเด้อครับว่าเพิ่นให้ลูกดีบ่ พี่อ่ะสองแม่นึงอ่ะ แม่นอนอยู่นี่เด้ตาซื้อใด
ซื้อจิงโจ้
ซื้อจิงโจ้
เออ
ซื้อจิงโจ้แม่จิงโจ้พี่น้อง <laughs>
เหมือนกันนะลูกบอกกันนะ
เราไปเราไปปลูกทายาทรุ่นน้อยลูกอยู่พ่อพี่น้อง แม่สุดท้ายได้ตาเสื่องใดนั่นน่ะ
แม่นั่นน่ะ
ครับแม่ใหญ่
แม่นั่นชื่อยก
แม่ยก
เออ
อีกสองแม่พุ่นอีกพุ่นน่ะ
แม่นอนอยู่นี่ชื่อว่าอีบูด
โอ้ได้ลูกได้นอนเหยียดคงนุ่งเข้าหน้าลูกลูกมีเล่าใดเนี่ยตาลูกอยู่ในเนี่ย
ลูกลูกบอกกัน ลูกมันบอกลูกอีหยังกลัว ลืมซื้อมาแล้วเนี่ย ลูกกันนะอีนี่
โอ้ตัวนี้ก็ตัวนี้ตัวตัวแม่ที่ตาตัวเจ้าน่ะ
ตัวแม่ตัวน่ะ
ป้ามาเกี่ยงคนล้นในลูกตัวใดเนี่ย
นี่ละลูกบอกเบิ้ม
ลูกเบิ้มใส่แม่เพิ่นได้บ่เนี่ย
เออ แล้วแม่
เนี่ย
แม่ย่ำ
โอ้สูงใกล้ติดท่อแม่แล้วพี่น้อง
<laughs>
โอ้สมพ่อแม่เพิ่นตันโอ้ลูกสูงกว่าแม่เราด้วยเนี่ยแม่ สูสีกันเราด้วยเนี่ยตาแม่นบ่
เออสูงซ้ำกันแล้ว
สูงซ้ำกันลูกเบิ้ม
แต่ว่า
ลูกเพิ่นได้จากปีแล้วตา
ปีกว่า
ปีกว่าที่เนี่ย
เออ
พ่อยแม่ค่อยมาตัวใหญ่ ป้าแข้งขาแม่ บ่วัดความสูงไว้จักเทียมันบ่ตา
บ่
ตายแล้วพี่น้องเราบ่วัดแม่แต่ว่าโอ้สูงก็แม่แล้วครับ แม่ก็สิบ่ร้อยสี่สิบพุ่นบ่ตาเนี่ย
ร้อยสี่สิบห้าแม่มันน่ะ
แม่ร้อยสี่สิบห้าแสดงว่าลูกร้อยสี่สิบแล้วด้วยเนี่ยเนาะตา เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเพิ่นมาแล้ว
เออ
โอ้เบิ่งบ่คักว่ามันตัวผู้พุ่นเด้พี่น้องทางหน้าเบิ่งแข้งขาโอ้สิสูงได้อีกหลายอยู่เด้เนาะตาแม่นบ่
ลูกบอกบิ๊กเบิร์ดเนี่ยตัวเพีย
ใจทั้งพุ่นอีกตี
ตัวลูกอีเบิร์ดตัวลูกอีบูดเนี่ย
เอาไหม ตัวนี้ลูกพ่อใดก็ตา
นี่ก็ลูกเบิ้ม
ลูกเบิ่มคือกัน
เออ
แค่จังมือแล้วมันมีแต่ตัวใหญ่ๆเถอะ
ท่านได้จะจะเดียนล่ะ
โอ้พุ่นอ่ะพี่น้องสามตัวนี่ เป็นตัวแม่เบิดบ่ตารุ่นน้อยนะ
ลูกน้อยมันตัวผู้หลายยังว่าตัวแม่ตัวเดียว
นี่ตัวผู้ สองตัวนั่นก็ผู้ตี
ตัว ลูกอีบูดนั่นแม่อยู่
โอ้ลูกอีบูด
ลูกบิ๊กเบิร์ด
ลูกบิ๊กเบิร์ด
เออ
ป้าสุดยอดเราพันธุกรรมดีอยู่น้ำเราเบิร์ดเลยพี่น้อง อีตัวข้อกลางติดซื้ออีบูดอ่ะ
เออ
อีตัวนี้เนี่ยซื้ออย่างเนี่ย
นี่คืออีพ่อยเนี่ย
อีพอย อีพอยนี่อันนี้ตีลูกอีพอยอ่ะ
เออ
ผมก็ได้ลูกแรกที่ตายเนี่ย
ลูกแรก
โอ้ลูกเบิ่มพี่น้อง แสดงว่าของเราตัวผู้หลายจากน้อยเราก็สิขายตัวผู้นี่ละออกแม่นบ่ตา
<laughs>
นี่ตัวผู้หลายตัวดิโอ้เพิ่นเข้าคอกไปหาแม่เบิดแล้ว
เออ
นี่ก็ลูกแม่นี่
นี่ก็ลูกแม่นี่
ตัวนี้เนี่ยลูกทายาทตัวใดเนี่ย
บักปัง
ลูกปังโอ้พี่น้องมึงด้วย <laughs> ควาย
เขาว่าได้ปีหนึ่งพอดีเนี่ย
เนี่ย
เออ
มีแต่ตัวใหญ่ๆแม่พี่น้องคอกควายเราแม่ที่ตัวยืนอยู่นี่เนี่ยลูกตัวใดตา
อันนี้ก็ลูกอีแผ่นทองล่ะลูก้
โอ เนี่ยนะ
บักเบิ้ม
ได้ลูกสองตัวเราหรือน่ะ
เออ
ตัวน้อยกับแม่นแม่นบ่
ตัวน้อยก็แม่น
อืมให้ลูกทีดูด้วยนี่ตาควายเจ้าเนาะ แล้วการอยู่การกินเพิ่นเนี่ยตากินได้มาม่าแห้งนี่เตี๋ย หญ้าหญ้าพอบ่หญ้าเจ้าอยู่อ้อมฟาร์มนี่
หญ้ากับบ่พ่อมัน
ตี
เออ
แล้วให้กินทั้งที่ละมันบ่
ให้กินทั้งที่ละ
หัวอาหารเด้ได้ให้เพิ่นกินบ่ตา
บ่
ตี
มีแต่หญ้ากับเฟี้ยง
เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยเนาะ
ธรรมศาสตร์เลย
พี่น้องนี่เด้น้ำเพิ่นครับน้ำก็กินน้ำบาดาลบ่ตาหรือน้ำประปา
น้ำบาดาล
น้ำบาดาลเลยพี่น้อง
อืม
ไว้ซุมื้อบ่เรียกกินดอกเนาะตาแต่ก่อนมันเรียกอยู่เด้เนาะ
โอ้ยผุนปล่อยลงไปผุนอันจ่อลงให้
อืม
ไปถ่ายนอน
มีแต่ตัวใหญ่ๆแม่พี่น้องแต่ว่าอยากเบิ่งพระเอกพระเอกของบ่ลุกจักเที่ย <laughs> ผมสิมาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับเบิ่งฟาร์มควายเรา
อืม
มีควายงามระดับปานนี้ไปเฝ้าไปตั้งซื้อฟาร์มจะเด้อตาคนที่ได้หาง่ายๆหมดเนี่ย ตั้งซื้อฟาร์มนี่แม่ควายเกรดมีแต่เกรดพรีเมียมพุ่นแม่เนาะ
โอ้ยเจ้าว่ามาแต่ใส่เนี่ย
ลูกเต้าเล่าดีๆทั้งนั้น
เออ
เพิ่นบ่มาถามซื้อลูกควายเจ้าหรือตาว่ามีแต่ตัวงามๆแท้
มีมาอยู่
ใหญ่เข้าหน้าคิ้วนิ้ว
มาแต่ทางอุดรก็มี
โอ้
มามิแต่ขันนั้นด็อกเตอร์พุ่นละมา
ปาดเพราะว่าควายเจ้ามันบ่
หางว่าท่านนี่ขายให้เพิ่นแต่เกี่ย
อืมติเดี๋ยวนี้จะขายแล้วติ
เดี๋ยวนี้ก็บ่ท่านอยากขายแต่ว่าครับมันมี
มาเบิ่งเอาเนาะแม่นบ่
เออให้เพิ่นมาเบิ่งเอา
เพราะว่าผู้มีอำนาจตัดสินใจแล้วบ่อยู่แม่พี่น้อง
ผู้ตัดสินใจก็บ่อยู่
ครับนี่แม่สาวแม่นุ่มนี่ตัวนุ่มควายนุ่มน้อยนี่ล่ะเนาะซุ้มแม่ใหญ่ก็บ่ขายดอกว่าแม่นบ่ตา
มึงหมู่แม่ใหญ่นั่นล่ะ
หนูแม่ใหญ่พุ่นเลยแม่ใหญ่ก็สิปล่อยกัน
ปล่อยอยู่ เออคันมันแต่ว่าราคาบ่จักนำเขา
ปาด ครับเอาลูกก็เลยบ่ได้เปิดราคาเนาะตาเนาะ
อืมก็เลยบ่ได้เปิดราคา
แต่ว่าพอพันธุ์ประจำฟาร์มก็มีแล้วเด้พี่น้องพุ่นน่ะนอนบ่ลุกจากเที่ยนี่
แต่เก่ามันลุกไว้เป็นหนังเดียวนี่มันเป็นหนังวัวมือเนี่ย
อืม ที่ มื้อนี้มันเป็นอากาศดีเลยบ่ลุกโอ้ควายในคอกเราให้ลูกดีแม่พี่น้องเบิ่งแต่ละตัวดูครับพุ่นน่ะ พออีแม่ข่อย ลูกก็ ย่างเข้าไปคอกประจำคอกไผคอกมันแล้วเนาะตามีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
เออ
ผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมก็มาได้เด้อตาเนาะแม่นบ่
แม่น
ซื้อฟาร์มกับบ่ทันมีดอกครับมาถามหาตาแล้วโลดทางเข้าบ้าน
มาได้
บ้านหยังก็ตา
บ้านหนองไห้
บ้านหนองไหเนาะ บ้านหนองไหฟังพี่เด้อครับฟังอีกคนละฟังเนาะ
ขันมาแต่ทางขอนแก่นอยู่ฝั่งซ้าย
ครับมาทางขอนแก่นอยู่ฝั่งซ้าย มาทางหนองเลียอยู่ฝั่งขวา
มาทางหนองเลียฝั่งขวา
ก่อนเข้าบ้านเนี่ยมีหลังคาเขียวๆฟาร์มบางใหญ่เนี่ยเนาะตาเนาะ
เออ
เห็นป้าหญ้าเนี่ยครับผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมอยากมาสอบถามราคาเพราะว่าตอนนี้เจ้าของเราบ่อยู่ครับเราอยู่แต่ พอเรา เราเป็นผู้ดูแลเป็นคนเฝ้าคอกให้เนาะตาแม่นบ่
แม่น
แต่เราก็รู้อยู่ว่าลูกตัวใดเราตัวใดแต่เราบ่รู้ราคาเด้อพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่ง ควายของเรามีสิบห้าตัวแล้วว่ามีตัวอยากขายอยู่ละพี่น้องก็ค่อยมาเบิ่งเอา ผมไทยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งให้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับเกษตรกร
อืมคันมีคนมากัน นั่นอยู่ละกะสิว่าอยู่
ครับ ครับคันมีคนมาเบิ่งก็สิว่าให้เบิ่งแล้วเนาะ
บ่จักน้ำลูก
ครับ <laughs> เออไอ้เพิ่นมาเบิ่งน้ำก้นเอาเนาะตาเนาะ
ราคามัน เออจะเพิ่นมาเบิ่งน้ำกวนดอกคันผู้มีเพิ่นอยาก
ครับ เบอร์โทรก็จำได้บ่ตามีเบอร์โทรบอกเจ้า
โอ้บ่มี
เบอร์โทรลูกก็จำบ่ได้ติ
เฮ้ยเธอลูกก็จำบ่ได้
<laughs> พี่น้องผมมาบ่ถึงมือครับทางใดพี่น้องก็ค่อยศึกษาหาเอาเด้อเนาะตาเนาะแม่นบ่
เออ
ค่าพี่น้องทางไกลทางใดค่า เจ้าของเราเป็นน้ำเบิ้งน้ำก้นไข่เราตอบคอมเมนต์เอาเนาะตาเนาะ
เออ
ฝากเบอร์โทรไว้น้ำเอาผมกะ <laughs> เราก็บ่รู้คือกันล่ะพี่น้อง แต่ว่าในคอกนี่ก็มีแต่เกรดพรีเมียมลูกเต้าเราทายาทดีๆทั้งนั้นล่ะ ผู้ใดมากก็ค่อยมาเบิ่งเอาอยู่นี่ละทางเข้าบ้านนี่ละครับเอาผมกะทายมาโดนแล้วเนาะตา
อยู่หลังลงอวนนี่ละ
ครับหลังลงอวนตาแล้วว่า <laughs> รบกวนการนอนเว้นอากาศดีเนาะตาเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละเด้อครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
เออ